สวัสดีครับผม วันนี้เดินทางมาส่งตู้นะครับ มา หา จอบ เครื่องเสียงชุดใหญ่ครับ ลงเบส เอ็น ที สิบ แปดนิ้วสิบสองใบนะครับ พาไปชมครับผม ว่า เขาใช้อะไรกันบ้าง เอามาอยู่นิดนึง มา มาดู เขาปิดไปไหนกันหมด โอ้ อันไหนครับบีดนี่
ตัวหลังตัวทับ
เอ บี เก้า ดี กับ เอ ทาบนี่นะ
อืม
ทาบเก้าพันสอง
ครับเก้าสอง
นี่น่าจะของเข้าไปในหมด
ไปอาบน้ำ
อืม โอ้ชุดใหญ่เขาได้ชุดใหม่มาแล้วทาบไอหกพันดิ
ไอ้พันอยู่กับหนัง
อ๋อ
เอาไปใช่หนัง
ดูตู้ครับผมสิบสองใบ มาตอนเจ้าของไม่อยู่นะครับ คงไม่ได้ฟังเสียงนะครับ <laughs> อันนี้งานอะไรจ๊ะ
งานอาทิตย์
งานฉลองอัฐินะครับ เขาเรียนอ่านวันไหนนะลำวงวันไหนนะ
สิบแปด เพชรดาราพันธ์
เพชรดาราพันธ์สิบแปด นะครับ เบสสิบสองใบกลางสิบสองใบนะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบ พรุ่งนี้มี พรุ่งนี้เด้เนาะเพชรดาราพันธ์ สิบแปดอยู่ไหนอยู่นี่นี่ อยู่นี่นะเขาจัดงานหลายวันเถอะ วันที่สิบแปดมีรำวงนะครับเพชรดาราพันธ์นะครับ มาเที่ยวชมก็ได้ครับผม ครับผมประมาณนี้ครับผม